วันนี้นะครับผมจะมาจัดอันดับแมปในอีเวนต์ Winter Spotlight ก็คืออีเวนต์ของ Roblox นั่นแหละฮะ โดยครั้งนี้จะเป็นจัดอันดับครั้งแรกของผมนะครับ ที่ผ่านมาผมก็ยังไม่เคยจัดอะไรพวกนี้มาก่อนเนาะ ส่วนใหญ่คือเล่นๆไปแล้วก็ส่งจบอะ แต่รอบนี้ผมรู้สึกว่าผมไม่ไหวแล้ว ยังไงก็ต้องมาจัดอันดับฮะ โดยมีตัวเลือกทั้งหมด หก อันดับให้นะฮะ ก็คือผมเขียนตามความจริงของผมนั่นแหละ สำหรับตัวแรกนะครับ ก็คือตัวสีเขียวแบบเขียวๆอ่ะ มันคือตัวอย่างแมปที่ดีฮะ ซึ่งแมปที่จะถูกจัดอันดับในตัวนี้ก็คือเป็นแมปที่ผมเล่นแล้วรู้สึกประทับใจมากๆฮะ ถ้าแบบไหนให้ความรู้สึกผมนั้นได้จริงๆจะอยู่ในอันดับแรกเลยครับ ก็คือตัวอย่างแมปที่ดี ส่วนอันดับสองจะเขียวลงมาหน่อยก็คือเกือบดี มันก็ไปเอกตัวบนสุดได้แหละ แต่ติดอยู่ที่นิดเดียว ติดนิดเดียวจริงๆ ถ้าแก้ตรงนั้นได้อะจะดีมาก นั่นแหละครับ ก็เลยให้จัดอันดับอยู่ในเกือบดีฮะ ต่อมาคือแมปสีเหลืองครับ เอาง่ายครับ มันคือแมปที่มันพอถูไถไปได้อะ ไม่ได้ดีมากแล้วก็ไม่ได้แย่มากอะ ประมาณนั้น ต่อมาคือแมปที่ผมเล่นแล้วแบบทำมาทำไมวะ โอ้ ทำมาให้มันดีกว่านี้ไม่ได้เหรอ มันเล่นแล้วน่าเบื่อมากเลยเนี่ย ตามชื่อมันอะ ต่อมาคือแถบสีส้มฮะ แถบสีส้มนี้อันนี้ยิ่งแล้วกว่าเลยครับ นอกจากจะน่าเบื่อไม่พอ มันซ้ำซากครับ เล่นกี่ครั้งมันก็เป็นอย่างเงี้ย ผมบอกเลยในเนี้ยมีบางแมปนะ ตั้งแต่อีเวนต์แรกเลย อีเวนต์แรกของ Roblox ที่จัดก็คือ The Hunt First Edition น่ะ ตั้งแต่ตัวนั้นจนถึงตัวนี้ก็ยังเหมือนเดิมครับ สุดท้ายก็คือผมไหว้ผมกราบ พอเหอะขอร้องแหละ ไอตัวเนี้ยคือไม่ต้องเอามาได้แล้ว ผมไม่ต้องการ <laughs> ยังจะเอามาให้ผมอีก ผมบอกเลยมีเหมือนกัน ก็มีตามนี้นะครับ โอเคเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า สลับแบบแรกนะครับ แบบนี้ชื่อว่า Fish เป็นแบบตกปลาที่กำลังนิยมอยู่ณขณะนี้ก็ไม่รู้ทำไมเล่นกันเยอะจัง แต่ตัวนี้ผมจะจัดอันดับให้อยู่ใน อ่า ตัวที่น่าเบื่อครับ ตอนเปิดเกมมาไม่รู้ว่าเป็นที่เซิร์ฟหรือว่าเป็นที่อะไร เปิดมา lag มากเลย ผมก็งงว่ามัน lag เพราะอะไร ตกปลาตัวใหญ่กันเหรอ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน มัน lag lag มัน lag มากเลยตอนนั้นน่ะ เออ น่าจะเป็นที่เซิร์ฟแหละ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ล่องเรือไกลกันมากครับ แต่ละก่อนนี้ไปอย่างไกลไกล กว่าจะได้แต่ละตัว แล้วบางตัวนี่อยู่บนยอดเขาด้วยนะ เดินกันลากขากันเลยนะฮะ เรามาต่อแมปที่สองนะครับ แมปที่สองก็คือ A Dusty Trip ฮะ ซึ่งแน่นอนครับว่าเป็นอดีตแมปยอดนิยมฮะ ก็ขี่รถไปแบบไม่รู้ไปไหนเหมือนกัน แต่รอบนี้มาในธีมคริสต์มาส ซึ่งต้องอธิบายก่อนว่าผมไม่ได้เล่นนะฮะ ผมดูจากยูทูบเบอร์คนอื่นมา แล้วก็มาสรุปแทนแล้วกัน สำหรับตัว Dusty Trip นั้น จากที่ดู YouTube มาผมจัดอันดับให้อยู่ใน น่าเบื่อครับสำหรับผมที่เล่นอีเวนต์มานะ ตัว The Classic ผมว่าน่าจะดีกว่า เออ มันดีกว่าตรงที่มันแบบไม่ต้องย้อนไปย้อนมาคือเดินทางไปเรื่อยก็ทำ quest ได้แบบหมดเลยอะแต่สำหรับตัวไอ้รอบที่เขาจัดมาครั้งนี้มันเหมือนแบบถ้าเก็บแต่ตัว Regular โอเค แต่ว่าถ้าเก็บตัวไอ้ Elite อะบอกเลยปวดหัวครับ ถ้าหาของไม่เจอนี่ต้องไปย้อนกลับไปใหม่ หืมกี่เที่ยววะนั่นน่ะ ไม่อยากนึกสภาพตัวเองไปเล่นแบบนั้นเลย เห็นบางคนบอกว่าใช้เวลาจนถึงสี่ชั่วโมง ผมก็แบบนั่นแหละครับ สภาพ map นะสำหรับ map ที่สามก็คือ Toilet Tower Defense ฮะ ตัวนี้เป็น map Defense ขวัญใจเด็ก Gen Alpha หรือเปล่า ไม่แน่ใจ แต่ผมว่าน่าจะใช่ แต่ไม่ได้หมายถึงทุกคนนะ ทุกคนก็ไม่ได้ชอบอะไรแบบนี้เหมือนกัน ตัวนี้ผมบอกเลยอาจจะเป็นเรื่องเศร้านิดนึง ผมจัดให้อยู่ในอันดับซ้ำซากครับ ตัวนี้รู้สึกจะทำออกมาแล้วมันแบบตั้งแต่อีเวนต์ The Classic ที่ไม่รู้ว่าเอาเข้ามาทำไม ซึ่งมันก็ไม่เข้ากับธีมอะตอนนั้นอะถึงแม้จะแยก map แต่ว่า pattern คือเหมือนเดิมเลยครับ ไม่มีเปลี่ยนเลยฮะ ผมบอกเลยครับว่าถ้าเป็นไปได้ทำมาให้ง่ายๆกว่านี้ หรือไม่ก็แบบทำแยกออกมาเป็นอีเวนต์แบบแนว story แล้วก็ตั้งฐานแบบสู้ง่ายๆ เพื่อให้ได้รับของง่ายๆอ่ะทั้งตัว Regular ทั้ง Elite เลย ถ้าทำแบบนั้นได้จะดีกว่านะ ต่อมา map ที่สี่นะครับ map ที่สี่คือ Royal High นะฮะ Royal High ตัวนี้เพิ่งเข้ามาครั้งแรกนะในอีเวนต์นี้ แต่ผมบอกเลยผมจัดในอันดับอ่าตัวนี้ครับ น่าเบื่อฮะ โอ้โหให้ตายเหอะพี่ ตัว map Royal High เนี่ยเป็นตัวที่มี map แยกครับ มี map แยกก็จริงแต่ว่าให้เก็บไอตัว Snowflake Snowflake ตั้งแต่ตั้งแต่ยอดบนยอดเขาจะไปถึงนู่นน่ะข้างล่างสุด แต่ประเด็นคือ มันมีหลายทาง โอ้โห หลายทางแล้วไง เก็บหลายรอบสิครับแบบนี้ คือเก็บ Regular ไม่ค่อยเท่าไหร่หรอก แต่เก็บ Elite เนี่ย ถ้าเก็บไม่ทันนี่เอาเรื่องเลยนะ ผมไม่แน่ใจว่าถ้าเก็บไม่ทันนี่มันจะเป็นยังไงอะถ้าทำรอบเดียวได้จะดีกว่านะ ผมว่าอันเนี้ย แต่ก็เข้าใจได้เลยว่าทางคุณซ่าเขาอยากจะเพิ่มความท้าทายสักนิดหนึ่ง ท้าทายยังไงวะโห หลายรอบจัดมึงเว้นอยู่แต่ map เดิม น่าเบื่อตายแบบเนี้ย ต่อมา map ที่ห้านะฮะ map นี้ชื่อว่า Greenville นะฮะ ซึ่งตัวนี้ผมบอกเลยผมจัดอันดับให้อยู่เหนือความคาดหมายของผมมากฮะ ตัวอย่าง map ที่ดีฮะ ผมบอกเลย ตอนแรกผมก็จัดอันดับให้มันจะไปอยู่ในพวกแบบสีเหลืองเข้มไม่ก็สีส้ม แต่ประเด็นคือเขามีประตูแยกให้ แล้วเข้าประตูแยกคือมีหลาย chapter ให้ด้วย โอ้โห แล้วแต่ละ chapter นี่คือทำแตกต่างอะครับ คือเอาง่ายมันแตกต่างจากไอตัวอีเวนต์ของ map อื่นๆครับ ในอีเวนท์ที่จัดตลอดมานี่คือส่วนใหญ่เขาจะใช้ตัวเกมหลัก แต่อันเนี้ยไม่ได้ใช้ตัวเกมหลัก มันคือมันคือแยกออกมาจากแบบตัวเกมหลัก มันให้ feeling ที่มันแตกต่างอะเออ แต่สิ่งที่ผมเซอร์ไพรส์มากที่สุดนะครับ มีเพลงให้ด้วย เท่าที่ฟังเพลงเขาก็คือเป็นเพลงที่ไม่ได้ถูกนำมาใช้จากใครฮะ ก็คือเพิ่งถูกใช้ครั้งแรกใน map จริงๆฮะ เพลงที่เขาเปิดตอนที่กำลังจะสู้บอสอะดีมากๆเลย เนี่ยแหละว่าทำไมผมถึงจัดอันดับตัวนี้ให้อยู่ในตัวอย่าง map ที่ดี ถ้าทำมาแบบนี้เยอะๆ ผมบอกเลยผมชอบมากครับสำหรับ map ต่อมานะครับ map ที่ หก ตัวนี้จะเป็น Bed Wars นะฮะ Bed Wars ตัวนี้ผมจัดอันดับให้อยู่ในตัวที่เป็นสีเขียวอ่อนนะก็คือเกือบดี เพราะว่าตัวนี้แยกออกมาจากตัวเกมหลักอีกแล้วเหมือนกัน เหมือนกันที่แล้วเลย แล้วก็มีการแบบเล่นมินิเกมด้วย อันนี้แตกต่างจากตัวหลักด้วยเหมือนกัน แต่ประเด็นคือมันให้แค่ทีมเดียวขึ้นไปบนยอดเขาเพื่อต่อสู้กับบอสเพื่อเอาไอตัว elite ฮะ อันเนี้ยติอยู่ข้อเดียวจริงๆทำไมต้องมีการแข่งขัน ให้ขึ้นไปสู้หมดทุกคนไม่ได้เหรอ คือแบบให้มันมีท้าทายอย่างนี้มันก็เล่นกันนานดิแบบนี้ แต่อย่างน้อยไอคนที่แบบไม่ผ่านก็เล่นครบห้าครั้งก็มีรางวัลให้เป็นนิโคล่าผมก็ยังโอเค แต่ว่าถ้าเกิดไม่มีการแข่งขันเนี้ยจะดีกว่านี้ แต่ผมบอกเลยว่ายังคงดีกว่าไอตัวเกมล่างๆครับสำหรับ map ต่อมานะครับ map ที่ เจ็ด นะฮะ คือ Dragon Adventures ตัว map นี้ผมจัดอันดับให้อยู่ในตัวสีเหลืองครับ ก็คือใช้ได้ฮะ ตัวนี้ก็มีอีเวนต์แยกแล้วก็เขาให้ทำภารกิจ ซึ่งแน่นอนว่ามีมินิเกมให้เล่นแต่ละมินิเกมก็ค่อนข้างแตกต่างอยู่ แต่ปัญหาไอ้ที่มันอยู่ในตรงสีเหลืองก็คือ บาง phase นี่คือแบบให้บินไปหลายรอบเหลือเกินนะกว่าจะได้ key แต่ละอันเนี่ย แล้วก็เอามาเปิดจากไอ้ตัวประตูเพื่อเอา elite อะ map ที่ แปด นะฮะ Creatures of Sonaria นะฮะ สำหรับตัวนี้ผมจัดให้อยู่ในตัวที่เป็นน่าเบื่อครับไอตัวอีเวนท์ที่มานี่รู้สึกว่าจะให้แบบไปทำเก็บของไปเก็บของมาคือบินไปบินมาบินหลายรอบมากครับ ผมบอกเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดคุณเจอเซิร์ฟแย่ๆแบบว่ามีคนมาบินโฉบแล้วแบบโฉบไม่สนใจไม่สนอะไรทั้งนั้นน่ะ คือบินกะค่าอย่างเดียวอะอันนั้นน่ะปวดหัวเลยต้องมานั่งเริ่มเล่นใหม่แล้วยิ่งคุณมีสัตว์ปีกตัวเดียวนี่ก็ฟาร์มกันใหม่ยาวๆอะฮะ ส่วน map ที่ เก้า คือเบสบอลนะฮะ เบสบอลนี่ผมบอกเลยครับว่ารักษามาตรฐานได้เป็นอย่างดี ตั้งแต่ The Hunt The Classic The Game ทุกอีเวนท์ที่ทาง Roblox จัดไอตัวนี้นี่คือเข้าร่วมทุกอันจริงๆครับ แล้วแน่นอนนะครับว่ามาแบบนี้ทุกอัน ผมบอกเลยให้ซ้ำซากครับ ไม่คิดจะแบบ พัฒนาขึ้นในหน่อยๆนอกจากแบบเออตีบอลไปตีบอลมาแล้วก็เก็บทำแต้มอะไรเงี้ยไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยจริงๆฮะตั้งแต่อีเวนต์แรกจนถึงตอนนี้ก็ยังเป็นอย่างเงี้ยผมไม่พูดอะไรมากสำหรับแบบนี้จริงๆผมจะให้พอเถอะขอร้องแหละก็ได้นะแต่ว่ารอบนี้คือทำเร็วกว่าทุกรอบคือผมไปเล่นแค่ไม่น่าจะถึงครึ่งชั่วโมงมั้งเล่นง่ายมากเลยเพราะว่าเซิร์ฟที่ผมอยู่คือมันมีอยู่แค่ห้าคนนะฮะไม่จำเป็นต้องเล่นถึงอันดับหนึ่งอันดับสองก็ได้แค่อันดับห้าตายโง่ๆก็ได้ของแล้วคือมันง่ายเกินนี้ตัว map ที่สิบนะครับ Emergency Hamburg ตัวนี้ผมจัดให้อยู่ในตัวที่เป็นน่าเบื่อครับอธิบายเหตุผลอย่างนี้ฮะทำ quest แต่ละทีวนไปวนมาอีกแล้วจ้า วนไปวนมานี่ไม่ไหวนะพี่บางที่นี่อยู่โคตรไกลเลยนะขับยาวๆฮะ map ที่สิบเอ็ดนะครับ map นี้ผมไม่ค่อยอยากจะพูดถึงเท่าไหร่ครับวาดให้คุณนะผมจัดอยู่ในตัวสีแดงเลยครับพอเถอะครับขอร้องล่ะครับนะอย่าเอามาอีกเลยนะฮะเอาง่ายอีเวนต์ตัวนี้มันไม่เอื้อครับคือตีอีเวนต์คือคริสต์มาสมันเข้ากันยังไงวะไอ้ไอ้คริสต์มาสกับไอ้สงครามเนี่ยการเก็บของแต่ละที่ก็เสี่ยงต่อโดนคนอื่นฆ่าถ้าเป็นรอบนอกไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ข้างในนี่คือขับอยู่ดีๆก็โดนคนสอยได้แล้วยิ่งของมันอยู่ตรงกลางคือ ทำมาอยู่ตรงกลางทำไม ยิ่งคนมาจับจองพื้นที่แล้วไม่รู้เรื่องนี่คือแค่มาเก็บ quest นี่สอยหมดนะแต่ถ้าเกิดมีเซิร์ฟ วี ไอ พี ตรงนี้ก็จะไม่มีปัญหาอะไรฮะต่อมา map ที่สิบสองนะครับ Welcome to Bloxburg ฮะ ตัวนี้ เพิ่งมาครั้งแรกเหมือนกันแต่ทำผมไม่ประทับใจเลย ให้มันไปอยู่ในน่าเบื่อดีกว่าจัดลานศูนย์กิจกรรมอีเวนต์ก็นั่นแหละตามภาษาของชาวเมืองเนาะก็คือเวลาจะมีอีเวนต์อะไรก็ชอบจัดอยู่ตรงศูนย์กลางก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติครับแต่ quest ได้ทำนี่เหมือนให้ทำซ้ำซากกับวนอยู่แค่สองมินิเกมแล้วก็วนไปวนมาวนไปวนมาทำให้มันครบอะแล้วก็เหมือนจำลองชีวิตด้วยโอ้โหเราต้องกลับไปบ้านมีล้างหงล้างตัวแล้วก็บ้ากลับมานั่นแหละเหมือนกึ่งมาทำอีเวนต์กึ่งมาใช้ชีวิตอะต่อมา map ที่สิบสามนะฮะ Bee Swarm Simulator ฮะ ตัวนี้จัดให้อยู่ในตัวซ้ำซากครับเพราะว่าเป็น map ต้นตำรับของ Simulator ครับที่ Simulator นั้นทุกวันนี้นี่คือเต็มไปหมดเลยฮะนั่นแหละครับมันเกิดจาก map นี้เลยฮะแน่นอนครับตามภาษา Simulator ฮะทำนานตลอดมันไม่เคยมีหรอกทำแบบสั้นๆแป๊บเดียวจบอะ แล้วผมบอกเลยครับว่าอันนี้น่าจะยากขึ้นตามแบบประสบการณ์ของผู้เล่นแต่ละคนเนี่ยใครที่เพิ่งเริ่มเข้ามาก็ไม่ยากครับแต่สำหรับคนที่อยู่มานานนี่อื้อหือโคตรพ่อโคตรแม่บรรลัยยากเลยฮะ quest นี่คือทำโคตรนานครับพี่ คือนานจนท้ออะ ผมบอกเลยครับว่ายอมให้เอาครั้งก่อนมาจัดยังน่าจะดีกว่านะ อันนี้จัดมาแย่กว่าเดิมอีก ไม่ได้ต่างอะไรจากเกม simulator อื่นๆเลย จะทำตัวเหมือนเบสบอลนี่ก็ไม่ได้นะ ต่อมาคือตัวที่ สิบสี่ ครับ Tower Defense Simulator ครับ ซึ่งเอาตรงๆครับ ถ้าเกิดไม่มีอีเวนต์นะผมชอบเล่นมากครับตัวนี้เมื่อก่อนนะ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้เล่น แล้วแน่นอนครับว่าผมต้องกลับมาเพราะว่าต้องทำอีเวนต์ ประเด็นคืออันนี้ยากเกินเหตุครับ ยากทั้งมือใหม่ทั้งมือเก่าที่ไม่ได้เล่นมานานน่ะ ผมบอกเลยจัดอันดับให้อยู่ในตัวน่าเบื่อครับ ต้องมาบริหารหลายหลายเส้นทางอีกแน่นอนครับ มือเก่าอย่างผมไม่ถนัดอย่างแรงครับ ถ้าไม่มีเพื่อนมาช่วยนี่คือเล่นแบบตึงมาก คือเล่นผ่านได้แต่มันใช้เวลานานนะครับ หรือถ้าใครมือเก่งทำอันนี้แป๊บเดียวก็ไม่ว่ากันนะสำหรับตัวนี้ นับถือคนเล่นแบบหลายรอบจริงๆนะถ้าเล่นคนเดียวเออ ต่อมา map ที่ สิบห้า นะครับ Heroes Battlegrounds นะฮะ ซึ่งตัวนี้ผมไม่ได้เล่นครับ ผมดูชาวบ้านชาวช่องเขาจัดให้อยู่ในตัวที่เป็นน่าเบื่อครับ เอาจริงๆไหมไอตัวอีเวนต์นี้ให้รหัสรองมายืน อี เอฟ พี แล้วก็ต่อยแบบต่อยทำ quest ง่ายๆก็ทำได้เลยอะเออ อีกอันหนึ่งคือทำอีเวนต์ซึ่งจริงๆ คือไม่ต้องไปแบบต่อสู้ก็ได้แค่มีศูนย์รวมแบบมันก็ได้ quest เหมือนกัน ต่อมา map ที่ สิบหก นะฮะ Sonic Speed Simulator ฮะ ตัวนี้ผมจัดให้อยู่ในตัวที่เป็นน่าเบื่อครับ จัดอีเวนต์ทุกครั้ง น่าเบื่อทุกครั้งเลย ครั้งก่อนยังยังพอแบบดีขึ้นมาบ้างก็คือมีอีเวนต์แยกก็คือสำหรับตัวแบบว่าทำแข่งกับไอตัวนั้นก็ยังพอโอเค แต่มาคราวนี้มักง่ายเลยฮะ ให้เก็บไอตัวเหมือนเหมือนทำ quest เลยฮะ เก็บไอตัววงอ่ะพันวงเสร็จปุ๊บเขาให้เก็บกันถึงร้อยกล่องร้อยกล่องนะฮะ แล้วแต่ละรอบนี่คือให้เก็บได้แค่ห้ากล่องร้อยกล่องกับต่อห้ากล่องทำไปกี่ครั้งล่ะครับยี่สิบครั้งฮะ แล้วแต่ละกล่องนี่ไม่ได้อยู่ใกล้ๆนะครับ อยู่โคตรไกลเลยพี่ ผมต้องนั่งเล่นวนอยู่อย่างนั้นน่ะประมาณ ยี่สิบ รอบอะถึงจะครบ นั่นแหละ โอ้โห คืออย่างน้อยให้ทำ map แยกเหมือนครั้งก่อนหน่อยก็ดี โอ้ย ต่อมา map ที่ สิบเจ็ด นะฮะ Emergency Response Liberty ตัวนี้ผมจัดให้อยู่ในตัวน่าเบื่อครับ ให้ขับรถไปตกปลาครับ แค่นั้นเลย ต่อมา map ที่ สิบแปด ครับ Dress to Impress แน่นอนครับว่าตัวนี้ทำให้ผมประทับใจและมาทึ่งจากครั้งก่อนคราวนี้เขาไปอยู่สีเขียวเขียวแบบเขียวเขียวอะตัวอย่าง map ที่ดีครับ มันทำแยกออกมา มี chapter แยกเหมือนกับไอตัว Greenville เลย แล้วก็มี การเล่นแบบแตกต่างจากตัวเกมหลัก คือแยกกันเลยอะแล้วใน quest แต่ละ chapter นี่คือทำง่ายครับ อาจจะยากสำหรับมือใหม่ แต่ไม่ถือว่ายากจนเกินไปนะ แต่เดินนี่แอบน่าเบื่อนิดนึงนะ เดินโคตรไกลเลย แต่ไม่เป็นไรฮะ ก็ถือว่าโอเค เข้าสู้บอสรอบแรกเสร็จก็ต่อรอบสอง รอบสองมี elite เลย คืออย่างน้อยอะสู้บอสรอบสองเสร็จแล้วก็ค่อยได้ elite อันนั้นน่าจะโอเคกว่านะ อันนี้มันแอบมักง่ายไปนิดนึง map ที่ สิบเก้า นะฮะ Elemental Dungeons นะฮะ ซึ่งตัวนี้ผมจัดให้อยู่ในอันดับใช้ได้ฮะ อย่างน้อยอ่ะก็มีบอสแบบให้สู้แบบตึงๆได้ฮะ ยังคงมีความท้าทายอยู่บ้างนิดนึงอะไรอย่างนี้ ผมบอกเลยนะครับว่าไอมอนในแต่ละด่านนี่คือเลือดอย่างเยอะนะครับ ถ้าใครจะเล่นนี่ก็ไปฟาร์มก่อนนะครับ แล้วค่อยกลับมาเล่นน่ะ ผมว่าอันนั้นจะดีกว่า map ที่ ยี่สิบ นะฮะ Valorcast Ultimate Edition ครับ ซึ่งตัวนี้ผมจัดให้อยู่ในตัวซ้ำซากครับ ตัวเกมนี้เป็นตัวเกมที่เน้นเอาชีวิตรอดกับกลุ่มแก๊งต่างๆ ซึ่งแน่นอนครับว่ามันเป็นการเอาตัวรอดแบบเหมือนในชีวิตจริงเลยคือจับองค์จับหนูเอามากองรวมกันแล้วค่อยเอามาแบ่งกินกัน หรือจะกินคนเดียวก็ได้เหมือนกัน ซึ่งแน่นอนครับว่าไม่ได้แตกต่างอะไรจากเดิมเลย คืออย่างน้อยก็แบบทำเพิ่มขึ้นมาหน่อยเช่นส่งเฟสส่งหนู ส่งนกตามจำนวนเท่านั้นเท่านี้ เพื่อที่จะได้รับอะไรสักอย่างแล้วก็ไปเปิดสักที่หนึ่งอะไรเงี้ยยังพอโอเค อันนี้มาเหมือนแบบเหมือนขี้เกียจทำอ่ะเหมือนทำแบบส่งๆอ่ะ <laughs> เหมือนลอกการบ้านส่งเพื่อนตอนเช้าอ่ะแล้วก็ส่งอาจารย์อ่ะนั่นแหละ <laughs> เหมือนกันเลย ตัวที่ ยี่สิบเอ็ด ก็คือ Diving Empire ซึ่งตัวนี้ผมจัดให้อยู่ในตัวอันดับอ่าตัวน่าเบื่อครับ ใน quest เนี่ยเขาให้แบบแข่งรถแบบปกติครับ ประมาณ ห้ารอบฮะ เหมือนแค่เอาของที่มีอยู่แล้วมาทำอีเวนต์น่ะ ส่วนอีกอันนึงอ่ะพอครีเอทีฟขึ้นมาหน่อยก็คือให้เก็บคุกกี้ ซึ่งแน่นอนครับว่ามันคือเกมขับรถใช่ไหมให้เก็บคุกกี้ตามแบบสถานที่ต่างๆ ถ้าพี่แกเขาจัดงี้ก็แล้วแต่พี่แกเขาเลยแล้วกัน ต่อมานะฮะ map ที่ ยี่สิบสอง นะฮะ ไล่วอตัวนี้ผมบอกเลยครับว่าถ้าไม่ได้จัดอีเวนต์อ่ะผมชอบนะ เออยิงปืนโคตรมันเลย แต่ปัญหาคือมันจัดอีเวนต์มาทำไมมันออกมาอย่างเงี้ย ผมบอกเลยจัดครั้งแรกออกมาซ้ำซากเลยครับ ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงอะไรนอกจากแบบแค่เพิ่ม quest เข้ามาเฉยๆ ไม่ควรมาเป็นแบบเนี้ย มันแบบทำแยกมาหน่อยก็ดีคือต่อมา map ที่ ยี่สิบสาม อันเนี้ยพอๆกันเลยฮะ จัดครั้งแรกก็ทำผมไม่ประทับใจเหมือนกัน อันเนี้ยหนักกว่าครับ ผมบอกเลยจัดให้อยู่สีแดงครับ พอเถอะขอร้องแหละ ให้ผมทำ quest อะไรนักหนาเนี่ยแล้วทำ quest แต่ละอันไต่อันดับแบบรังผึ้งอ่ะไต่ขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอ่ะโอ้โห แล้วประเด็นคือคนเข้ามาใหม่นี่คือยังไม่เคยเล่นอะไรเลยคือคือแบบต้องมาต้องมาฟาร์มตั้งแต่หนึ่งกว่าจะเข้าตัวอีเวนต์ได้เข้าตัวอีเวนต์เสร็จอืมีฟาร์มต่ออีก ฟาร์มหลักหมื่นให้ได้ดิกูล่าแล้วก็ฟาร์มเกือบล้านเพื่อให้ได้ไอตัว elite ซึ่งมันไม่มีอะไรครีเอทีฟไปมากกว่านี้แล้วเหรอ แล้วก็ แมปสุดท้ายนะครับ แมปที่ ยี่สิบสี่ เอ็น เอฟ แอล Universe Football ฮะ ตัวนี้ผมดูจากยูทูบเบอร์คนอื่นมานะครับ อันนี้จากความคิดของผมนะครับ ผมบอกเลยตัวมันดูแบบอ่าซ้ำซากครับ ตัวแมปนี้ไม่ได้มีอะไรแตกต่างจากอีตัวเกมหลักเลยฮะ ตัวเกมหลักเขาเป็นยังไง ไออีเวนต์มาก็เป็นอย่างนั้นเลยฮะ แล้วก็ตัวชูโรงของอีเวนต์นี้ยังไงก็คือ hub ครับ hub ของอีเวนต์นี้ฮะ Winter Spotlight ฮะ ถามว่าผมจัดอันดับ hub เป็นตัวไหนฮะ ตัวสีเหลืองครับ ก็คืออยู่ในอันดับใช้ได้ฮะ จัดออกมาก็โอเคนะ ตอนเริ่มเกมนี่คือแบบมีการแบบว่าลอดลงมาแล้วก็ได้ตัวรีกูล่ามาเอาไปเปิดกล่องชิ้นแรกก็คือได้ของเลยคือแบบโคตรป๋าใจสุดๆนะ ตั้งแต่เริ่มเลยแล้วก็ช่วงหลังๆมานี่คือไอ้คนอื่นๆที่เขาเล่นอีเวนต์กันก็เปิดเล่นกันจนเปิดของขวัญครบสองกล่องได้ก็คือตัวรีกูล่ากับอีลิทครับ ก็คือได้ของฟรีกันอีกสองชิ้นนะและนี่ก็คือการจัดอันดับทั้งหมดของผมนะครับ เดี๋ยวผมขอเรียงลำดับจากไอตัวมากสุดจะอยู่แถวหน้าฮะ ตัวหลังสุดก็คือน้อยสุดครับ ในบรรดาแถวนั้นๆนะ เดี๋ยวผมขอจัดแป๊บหนึ่งนะ
A few moments later.
หลังจากที่ผมเรียงลำดับจากมากสุดไปน้อยสุดแล้วก็จะออกมาประมาณนี้นะฮะ ซึ่งจะมีการจัดอันดับแค่ตัวล่างๆครับ ส่วนด้านบนก็คือเหมือนเดิมฮะ คลิปนี้ทั้งหมดนะครับ เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ ถ้าใครมีความคิดเห็นขัดแย้งหรือจะคอมเมนต์อย่างอื่น สามารถคอมเมนต์มาได้เลยครับ เพราะว่าแน่นอนครับมุมมองแต่ละคนในอีเวนต์นี้ไม่เหมือนกันแน่นอนครับ สำหรับคลิปนี้ในการจัดอันดับอีเวนต์ใน Winter Spotlight หรืออีเวนต์ของ Roblox ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ครั้งหน้าไม่รู้ว่าผมจะมีอีกหรือเปล่า เพราะว่าการทำอะไรอย่างนี้ผมเหนื่อยครับ คือมันเหนื่อยพูดอะคือต้องแบบว่าจัดอันดับแล้วต้องมาอธิบายอีกก็นั่นแหละครับ แต่ผมพยายามจะมาทำทุกครั้งนะครับที่มีอีเวนต์นะฮะ หลังจากนี้เนาะสำหรับวันนี้มีแค่นี้ครับ